พบกับผมอีกแล้วเกม Fishing Hook Fishing Hook ออกเสียงไม่ชัดก็ขออภัยด้วยครับ เอา เอาผมเข้าอยู่ดีๆ อ่ะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โฆษณาเกมอื่น Fishing Hook เกมที่สนุกที่สุดในโลก เขาจ่ายไหม ไม่ได้จ่าย พัง อุ้ย เกือบได้ครับ ผมเดา ปลาการ์ตูน สีดำ ไม่ก็แดง เอาจังหวะนี้ปลา ปลายั่วๆครับ ยั่วๆครับ ยั่วๆ สีดำจริงด้วยครับ ปลาการ์ตูนสีดำ มาเรามาลำวงมาทิ้งจะน้องสนุกจุงเบย โอ้ปลาโกรธ ปลาการ์ตูนถ้าโกรธผมแนะนำว่าอย่าปล่อยไว้ ฆ่าทิ้งเลย พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น อุ้ยเกือบหลุดแล้วเมื่อกี้ ใครเหรอ ปลานี่แหละ อ้าวได้แล้ว มันจะมีสันด้วยนะครับ ตอนได้แล้ว ตัวนี้ก็ขายได้ประมาณ เอิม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 เยอะไปไหน ในเอิม หกสิบเก้าบาท อือหือ ขาย ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ตอนนี้เรามีแปดร้อยนะครับ จังหวะนี้เราจะเปลี่ยนที่ตกแล้วครับ เอาผมมาเข้าสายบ้านป้าเฉยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปดูที่ที่แรกที่มันให้เราตกนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยผ่านมาแล้วครับ โอ้ นี่ครับคือปลาบอนเนสเมาปลาบอนเนส ปลาบอนเนสเมาครับพูดผิด นี่คือปลาที่มันเป็นอย่างนี้ครับตัวสีแดง สี่สิบสามมงกุฎถือว่าโหดใช้ได้อยู่นะครับ แต่สองดาวครับ สองดาว อันนี้คือปลาโอแถบ ยี่สิบแปดดาว ถือว่าน้อยอยู่นะครับ เอยปลานี้ครับ มันยังตกไม่ได้ มันก็เลยขึ้นศูนย์หมดครับ เนี่ยครับ มันขึ้นศูนย์หมดทุกตัวถ้าตกไม่ได้ ผมบอกเลย ไอ ปลาตัวนี้นะครับ มันปลา ปลาจมูกแหลม ปลาจมูกแหลมหายากกันครับ โอ้โห จับโคตรยากครับ ดึงโคตรแรง บอกเลย ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ แทบไม่ได้ตั้งสี่ดาว ตัวนี้ก็ยากเหมือนกันนะครับ โคตรยาก โคตรยาก เอ้ย ตัวนี้ เอ้ย ตัวนี้ก็ยากอยู่นะ โอ้ ตัวนี้ถือว่าโคตรยากอยู่ ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ง่ายครับ ตัวนี้ง่าย ตัวนี้ก็เป็นปลาทั่วไปครับ แต่ที่จริงมันควรตกได้ตัวแรกนะครับ เอานอกเรื่องเยอะแล้วครับ ทะเลแนวทางใต้ ไม่ต้องสนหรอกครับว่าจะได้หุกไม่หุก อ้าวจังหวะนี้ปลากินแล้วครับปลาอะไรครับปลาอะไรมาลุ้น ลุ้นด้วยกันครับพร้อมๆอุ้ยปลานี้ปลานี้จับยากครับจับยากจับยาก มันเรืองแสงครับแสดงว่าจับยาก อ๋อไม่ไม่ใช่เพราะเรืองแสงหรอกครับเพราะผมดูด้วยตัวเอง ผมเคยจับแล้วครับโคตรยาก และไม่ได้แลในประวัติที่ด้วย ไม่ได้แลประวัติปลาที่ครับ อุ้ยจะติดแล้วจะติดแล้วจะติดแล้วเดี๋ยวดูนะครับโคตรสวยเลย นั่นเนี่ย เนี่ยถ้าเรากดมันจะดิ้นครับ และจะเครื่องก็จะสั่นด้วยครับ เนี่ยครับแลครับร้อย ร้อยเก้าสิบสอง มันแพงมากเลยครับแต่ผมจะ เพิ่ม เพิ่มอะไรเพิ่มไว้ในที่เลี้ยงปลาเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่คือเลี้ยงปลาตู้ที่หนึ่งเนี่ยครับ นี่ครับนี่นี่คือปลาตัวที่เราตามหา นี่คือปลาตัวที่เราไว้ขาวก่อนนี่คือปลาตัวขาวก่อน และดิ้นครับตัวนี้ครับ ถ้าเรากดที่มันมันก็จะสะบัดหาง อย่างเงี้ยสะบัดหางจะได้ตังค์ด้วยครับบางครั้งนะครับบางครั้ง บางครั้งนะครับจะได้ตังค์บางครั้ง มันจะเหมือนการแสดงโชว์ปลาครับ แต่ไม่จะได้ตังค์บางครั้งนะครับเพราะตะกี้ได้ตังค์ครั้งหนึ่งครับรู้ไหมครับกี่บาทห้าบาท ใช่แล้วครับห้าบาท <laughs> ห้าบาท อาหารจะมีให้ตอนแรกก็คือมันจะให้สักมันมีหายขายอาหารปลาไหมครับ โอ้โห เฉลี่ยชุด ละสิบชิ้นชุดหนึ่งก็คือมีสิบชิ้นนะครับ สามพัน โอ้ my god สามพัน <laughs> สามพัน ฮะ ถ้าเราเติม มันจะให้เบ็ดยี่สิบอัน และชุดละสองร้อย โอ้ my god เยอะนะครับ คราวนี้เอ้ยกดผิดครับกดผิด ผมจะมาซื้อเป็นเหยื่อซึ่งต้องใช้ หนึ่งพัน ช่องย่อย เพราะถ้าเหยื่อเราดีแค่ไหนก็จะได้ปลาดีแค่นั้นครับ สาวว่ามันไม่มีอยู่ในประวัตินะครับอ๋อเนี่ยครับผมลืมบอกไปครับปลาตัวนี้ตกยากอยู่พอสมควร แต่ถ้ามันอยู่ตอนกลางคืนมันจะเรืองแสงครับเหมือนการสะท้อนของแสงอาทิตย์ไม่เอ้า ดวงอาทิตย์เฉยเลยต้องเป็นแสงจันทร์แหละ เฮ้ยต้องเป็นแสงจันทร์เอาจังหวะนี้ปลากินแล้วครับ ปลากิมไข่เต่าบัวลอยขนมจีบซาเปาไอ้แท่งยาวๆฮอทดอกฮอทดอกไอ้แท่งยาวๆฮอทดอกฮอทดอก เพลงนี้ตอนเชียร์ลีดเดอร์ เขาร้องกันเยอะ อุ้ยปลาปลายากครับปลาจับยากจับยาก จับยากจับยาก จับยากพอสมควรแล้วครับตัวนี้อุ้ยหลุด โอ้โหเสียดายเลยตัวนี้จับยาก เอ้า มันเป็นปลา มันเป็นปลาอุชิไม กุดมันเป็นปลาอุชิไมงูมันเลื้อยเข้ามาเนี่ยมันกุชชิเบล มันเป็นเพราะว่าผมเห็นเป็นปลา ปลาเฟปลาเพลนี่ลายแถบนะครับแต่ทำไมมันเป็นปลาโอลายแถบ หืม แปลกๆ <laughs> เนี่ยมันจะมี อันนี้อะไรโฆษณาร้านค้าโฆษณา โฆษณาอ๋อจะให้ดูโฆษณาเพื่อแลกกับของต่างๆครับ เอาเป็นดูโฆษณาเพื่อแลกกับเบ็ด เดี๋ยวเราตัดตอนดูโฆษณาเสร็จเลยนะครับ สวัสดีครับก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วครับเก้าร้อยบาท ก็เลยมีตังค์หนึ่งพัน แปดสิบหกบาท หรือถ้านับเป็นเงินจีนก็ หนึ่งพัน เยน ทุย ไม่ใช่ครับผมไม่รู้ โอ้ว้าวโอ้ my gosh คราวนี้ครับเอามาครับปลากินแล้วครับปลากิมแล้วครับต้องปล่อยก่อนนะครับเพราะทีแรกๆมันจะหลุดง่ายเอาปลาตัวเดิมแล้วครับแต่ว่าก็ถือว่าราคาแพงใช้ได้นะครับร้อยกว่า เราจะจับไปโอ้โหโอ้ไม่ใช่ครับปลาโอมลายแถบ น่าจะปลาโอมลายแถบนะ ตอนแรกผมคิดว่าปลาไอ้นั้นที่มันเรืองแสงตอนกลางคืนที่ผมพูดไปนะครับผมจำชื่อมันไม่ได้ตอนเป็นแลประวัติ โอ้ปลาโอมลายแถบจริงด้วย ได้กี่บาทตัวนี้แต่ละตัวจะไม่เท่ากันตามน้ำหนักนะครับ อันนี้ขาย ขายเลยได้ อุ้ยอีกตัวเดียวก็น่าจะได้ซื้อเหยื่อใหม่แล้วครับ โอ้ my gosh ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร เอาโดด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 อย่างที่บอกไปนะครับต้องปล่อยก่อนทีแรก อย่าดึงนานปันอุ้ยอุ้ยปลาหายากปลาหายาก ขายทีละร้อย ฟึบ ฟึบเอ้ยได้ฮุกว่ะ โอ้โหฮุกรัวๆครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห คลิปละสิบสองนาทีนะครับแต่คลิปของไอ้นี้คลิปของตอนแรกนะมันอาจจะยาวกว่านะครับ เพราะว่ามัน ตอนนั้นผมยังไม่ได้กำหนดคลิปเทียงครับว่าจะยาวเท่าไหร่ ก็เลยจะคลิปละสิบสอง นาทีผมคิดไว้ละเดี๋ยวมันจะนานเกินนะครับสิบห้าผมก็ไม่แน่ใจ และเพลงก็จะไม่เปิดนะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่รู้เกมอะไรติดลิขสิทธิ์มากก็เลยไม่เปิดสักเกมครับ ผมรู้ยกเว้น Free Fire ที่มันไม่ติด อาจจะทำ Free Fire ด้วยไหมคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ให้ด้วยว่าทำ Free Fire ไหม ไม่ต้องคอมเมนต์หรอกยังไงผมก็ทำอยู่ดี ขาย จังหวะนี้โอ้โหจะให้ดูโฆษณาแลกกับเงินเหลาแล้ว รับรางวัลดีกว่า เอาจังหวะนี้ตามที่บอกไว้ครับ ซื้อดิรออะไร เหยื่อ กดซื้อ กด เอาทำไมกดไม่ได้ อ๋อ กดได้แล้ว เย่ โอ้โห สองร้อยกว่า เดี๋ยวขอดูเหยื่อขั้นสูงสุดแพงเท่าไหร่ครับ โอ้ my gosh หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน หนึ่งล้านกว่า โอ้โห อืม โอ้โห ตั้งแต่เหยื่อ เหยื่อมหาสมุทรหนึ่ง มหาสมุทรหนึ่งนี่ก็ โอ้ หนึ่งล้านแล้ว อันนี้เหยื่อมหาสมุทรเท่าไหร่นี่ครับ เหยื่อมหาสมุทรสอง มหาสมุทรสอง เอ้ย เดี๋ยวผมขอไปแลก่อนครับ นี่คือทะเลเหนียว มหาสมุทรหนึ่ง มหาสมุทรสอง เอ๊ะ แนะนำหนึ่ง แนะนำห้า อะไรเนี่ย ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ผมมานี่แล้วกันครับ ทะเลสอง ตึ๊บ อุ้ยไม่ติด ต่อไปครับรอ เดี๋ยวเราต้องซื้อสายอินด้วยนะครับ สายเอ็น สายเอ็น <laughs> อินอินแปลว่าอะไร infinity เออปลาอะไรครับ ผมมองไม่ทัน อุ้ยอุ้ยเอาปลาก่อน ก็ปลาการ์ตูนแดง ส่วนใหญ่มันจะมีแต่ปลาการ์ตูนไอ้พวกสีดำนะครับ แต่แดงก็มีนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แดง ส้ม โอ้โห ปลาการ์ตูนแดง อุ้ย อยู่ไหนวะ <laughs> ปลาการ์ตูนแดง สองร้อยสี่สิบสามมงกุฎ อุ้ย ถือสูงนะเนี่ย เพิ่มเลย ขายดีกว่า อืมฮึ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ได้รับของ ดูในตู้ปลาก่อน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว ผมจะขอดูโฆษณานะครับ เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่เสร็จแล้ว นี่นะครับ ก็ได้รับมาแล้ว เก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ก็จะมาซื้อ โอ้ย ไม่ใช่รอกครับ ไม่ใช่รอก กดผิดครับ ต้องเป็นเบส เอ๊ะ เอ๊ะ ไปห้าร้อย ร้อยสาม อุ้ย พอดีเลยครับ พันสาม พันสาม พูดผิดครับ พอดีครับ อ้าว ถ้างั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ จะมาใช้สาย สายอิน สายเอ็น สายเอ็น จะมาใช้ สายอินสายเอ็น ช่วยพิมพ์บอกหน่อยนะครับ เออถ้างั้นเราจะมาใช้สายเบ็ด เออสายเบ็ด สายเบ็ดนะครับอ้าวคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้ครับ กดฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะครับ อ้าว bye bye ไม่ได้มีคลิปเดียวนะครับ bye bye